สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเชือดคอไก่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการทำพิธีนะครับ ก็คือเป็นพิธีของคนชนเผ่าเนาะ ชนเผ่าอาข่านะครับ แม่ๆบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ก็คือเราจะฆ่าเพื่อตั้งชื่อให้ลูก ให้ลูกสุขภาพแข็งแรงนะครับ โดยการเชือดคอไก่นะครับ แล้วก็เอาไก่เนี่ยไปทำเป็นเมนูอาหารนะครับ ก็จะเรียกว่าห่อจะนะครับ หรือว่าข้าวต้มนะครับ จะเป็นข้าวต้มไก่นะครับ ซึ่งชนเผ่าอาข่าเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับ ว่าพิธีกรรมแบบนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแสดงให้ดูนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ อันนี้เราจะฆ่าเพื่อกินนะครับ เราไม่ได้ฆ่าเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเอาไก่เนี่ยมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทลงไปนะครับ ก็คือ 3 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือขา ปีก แล้วก็หัวนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเชือดเลยนะครับ เชือดคอนะครับ มา นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ทุกคน สามทีนะครับ ก็คือ 3 หยดนะครับ สามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะจับหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ขน นี่นะครับ เอาขนออก เอาขนออกนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับทุกคน จากนั้นเราจะใช้มีดเนี่ยนะครับ
Aqkuir aqlaf jeq ter saeq jir le-or, kuir aqlaf jeq ter saeq saeq nya.
นี่ครับ แล้วก็เราจะเอาเลือดนะครับ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ไก่ก็ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลวกน้ำ
Aqmyav tser ghaq baq le.
และนี่ก็คือไก่ที่เราฆ่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้ทำการชำแหละแล้วนะครับนี่มันเป็นชิ้นเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันนะครับภาษาอาข่าจะเรียกว่าแช่มานะครับหรือภาษาไทยก็แปลเป็นว่าโจ๊กไก่นั่นแหละครับโจ๊กไก่นะครับโอเคอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะมีไก่นะครับนี่ไก่ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับขิงนะครับแล้วก็จะมีข้าวสารนะครับก็จะเป็นข้าวดอยนะครับทุกคน คือเราใส่รวมกันทีเดียวเลยนะครับทุกคนครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้าวสารเทลงไปนะครับแบบนี้
Kita punya lagi cak.
นะครับแล้วก็เทลงไปเลยครับ
Cak ni.
ปรุงรสนะครับแล้วก็จะใช้เกลือเม็ดเอานะครับ ในการปรุงรสเราจะใส่แค่เกลือลงไปนะครับ แค่นี้ครับคือข้าวต้มนี่ก็จะออกมาอร่อยแล้วก็น่ากินนะครับซึ่งความหวานก็จะได้จากตัวไก่นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็รอนะครับ ได้ที่แล้วนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยกันนะครับ ร้อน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  นี่ครับทุกคนครับโจ๊กไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ คืออันนี้เป็นโจ๊กแบบคนดอยนะครับแบบคนอาขานะครับนี่ครับทุกคน อร่อยมาก